พื้นฐานของการวิเคราะห์ทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานจะเริ่มจากตรงไหน ความสำเร็จในการซื้อขายขึ้นอยู่กับความถูกต้องของข้อมูลที่เราสามารถคาดการณ์ได้จากความเคลื่อนไหวของตลาดรวมไปถึงตำแหน่งซื้อขายที่ดีที่สุด การเรียนรู้พื้นฐานการวิเคราะห์ทางเทคนิคเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณวางแผนที่จะใช้กลยุทธ์การซื้อขายระยะสั้นแต่จะดีกว่าไหม หากลองพิจารณาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลงทุนระยะยาวโดยเน้นในสินค้าโภคภัณฑ์และหุ้นเป็นหลัก เทรดเดอร์เชิงรุก เช่น Scalper โดยทั่วไปจะอาศัยตัวชี้วัดทางเทคนิคเพื่อช่วยในการตัดสินใจด้วยคาดการณ์การซื้อขายในตลาดในอนาคตโดยใช้ข้อมูลปริมาณและราคาที่เคยเกิดขึ้น แนวคิดทางเทคนิคนี้อิงตามหลักการที่ชาร์ลส์ดาวนำมาใช้ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย โดยหลักการคือการระบุรูปแบบต่างๆบนกราฟ ซึ่งจะช่วยให้คาดการณ์ราคาได้อย่างแม่นยำ การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานทำงานแตกต่างออกไป โดยจะช่วยให้นักลงทุนระยะยาวสามารถสำรวจศักยภาพของเศรษฐกิจ หรือสภาวะการของอุตสาหกรรม เพื่อตัดสินใจว่าสินทรัพย์นั้นคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือไม่ทั้งนี้การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานขึ้นนออยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่นแนวโน้มของอุตสาหกรรมสภาวะตลาดรายได้สถานะโดยรวมของเศรษฐกิจการประเมิน มูลค่าและพารามิเตอร์อื่นๆ อีกมากมายปัจจัยเหล่านี้ เป็นตัวกำหนดมูลค่าในอนาคตของสินทรัพย์ เทรดเดอร์มือใหม่ควรตัดสินใจเลือกแนวทางที่ตรงตามความเหมาะสมกับเป้าหมายการซื้อขายของตนในบทความนี้เราจะพูดถึงประเด็นสำคัญ เพื่อให้คุณสามารถศึกษาการวิเคราะห์ทางเทคนิค และการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน เพื่อเริ่มการซื้อขายอย่างมีประสิทธิภาพ วางรากฐาน ขั้นตอนแรกคือการสร้างรากฐานการเทรด การเรียนรู้เป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในตลาดการเงินในการวิเคราะห์ทางเทคนิค ใช้เวลา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเรียนรู้และอ่านแผนภูมิดังนั้นขั้นตอนแรกของคุณคือการเรียนรู้รูปแบบกราฟสำคัญทั้งหมด รวมถึงวิธีการซื้อขายอย่างเหมาะสมกับสภาวะตลาดต่างๆ อ่านหนังสือพื้นฐานเช่น The Encyclopedia of Chart Patterns หรือ Japanese Candlestick Charting Techniques เพราะหนังสือเหล่านี้จะช่วยให้คุณทราบถึงข้อมูลพื้นฐานอย่างน้อยที่สุด คุณจะรู้ได้ว่าควรจะเริ่มจากตรงไหน ใช้การเทรดจำลอง Paper Trading หรือบัญชีทดลองเพื่อฝึกฝนภายใต้สภาวะตลาดจริง โดยไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงในการสูญเสียเงิน และใช้ซอฟต์แวร์การซื้อขายเสมือนจริงเป็นวิธีง่ายๆ ในการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด และสร้างกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยอิงตามตัวบ่งชี้ทางเทคนิค ฝึกฝนและพัฒนาทักษะของคุณ เมื่อคุณใช้เทคนิคการวิเคราะห์ทางเทคนิคคุณจะมีความรู้เพียงพอที่จะทราบสิ่งต่อไปนี้ จุดเข้าและออกของตลาดที่ดีที่สุด โดยขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ ข้อมูลเชิงลึกและการเคลื่อนไหวราคาที่สำคัญ ทิศทางของเทรนด์แนวโน้ม กระทิงหรือหมี สภาวะตลาดซื้อมากเกินไปหรือขายมากเกินไป ด้วยข้อมูลนี้ผู้ร่วมตลาดสามารถคาดการณ์ถึงผลลัพธ์ในอนาคตของตำแหน่งซื้อขายปัจจุบัน ได้อย่างไรก็ตามความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่คุณต้องเผชิญก็คือข้อมูลทางเทคนิคมักจะมีความผันผวนอย่างต่อเนื่อง และตลาดก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นจุดซื้อขายอาจมีความผันผวนอย่างมากในบางครั้ง ซึ่งส่งผลให้เกิดสัญญาณเท็จ ซึ่งเราจะต้องวิเคราะห์ต่อไปเรมไปถึงสัญญาณและสถานการณ์ของตลาดที่อาจทำให้เกิดความสับสนได้เช่นกัน ดังนั้นคุณจะต้องฝึกฝนและพัฒนาทักษะการซื้อขายอย่างสม่ำเสมอ การวิเคราะห์ทางเทคนิคคืออะไร เพื่อให้เข้าใจการวิเคราะห์ทางเทคนิคได้ดีขึ้น เรามาเริ่มด้วยคำจำกัดความของแนวคิดกันก่อนการวิเคราะห์ทางเทคนิค เป็นวิธีระบุรูปแบบ และแนวโน้ม โดยใช้ข้อมูลประวัติของการซื้อขายสินทรัพย์ก่อนหน้ากล่าวง่ายๆ ก็คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคขึ้นอยู่กับการศึกษาข้อมูลในอดีต การวิเคราะห์ตามแผนภูมิทางเทคนิคให้ข้อมูลที่หลากหลายแผนภูมิคือสิ่ง ที่จะช่วยให้เทรดเดอร์สามารถตัดสินใจตามสถานการณ์เฉพาะของตลาดได้ อีกทั้งยังช่วยให้คุณสามารถคาดการณ์ทิศทางการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ และตัดสินใจเวลาที่ดีที่สุด ในการเข้าสู่ตลาดรวมไปถึงการสร้างโอกาสในการซื้อขายที่ประสบความสำเร็จและหลีกเลี่ยงการขาดทุนเครื่องมือทางเทคนิคยอดนิยม ได้แก่แผนภูมิการซื้อขายแผนภูมิแท่งเทียนเครื่องมือสำหรับการดูข้อมูลหุ้น ticker และอื่นๆ การวิเคราะห์ทางเทคนิคมีไว้เพื่ออะไร แม้ว่าจะมีแนวทางที่แตกต่างกันมากมาย ในการใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคแต่เป้าหมายหลักคือการให้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อและขายในตลาดอย่างไร และด้วยข้อมูลนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเทรด ให้ประสบความสำเร็จอีกทั้งรูปแบบกราฟยังช่วยยืนยันสัญญาณตลาด พร้อมด้วยเครื่องมืออื่นๆ มากมายที่เทรดเดอร์สามารถรวมเข้ากับกลยุทธ์ทางเทคนิคของตนได้ ทั้งนี้เทรดเดอร์มือใหม่ควรทราบว่าโดยทั่วไปแล้ว การวิเคราะห์ทางเทคนิคจะไม่ใช้เพื่อประเมินประสิทธิภาพของงอหุ้น ไอ พี โอ แต่มักใช้เมื่อทำการซื้อขายในตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ Forex ตลาดหุ้น หรือตลาดสกุลเงินดิจิทัลบางครั้งก็สามารถใช้เพื่อซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ได้เช่นกัน